เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ หาสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok V Return นะครับผม วันนี้มาพูดเรื่องอะไรบ้าง อาวุธม่วง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ จนถึง หนึ่งร้อย เนี่ยหาจากไหนบ้างนะครับ อันนี้พูดแบบยาวๆไปเลยนะ แล้วก็ไปในส่วนเรดิกควรเปิดไหม ก็เดี๋ยวขออนุญาตบอกทีละเรื่องกันนะ เก็บเลเวลไวทำไงนะครับ แล้วก็หารายขายบาทให้รวยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดทีละเรื่องเลยแล้วกันนะ อาวุธม่วง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มาจากเพื่อนๆลงดันได้ทั้งหมดวันละสามครั้ง ก็พยายามเลือกดันดีๆครับ ถ้าตอนนี้ก็เอาดันของเอาเลเวลสี่สิบ ไปเลย ลงดันมายาไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการหาอาวุธในส่วนการล่าบอสนะครับสำหรับการหาอาวุธม่วง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ อ่าเพื่อนๆกดคำว่าเมนูนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า field boss ครับ อ่าอย่างเช่นตอนเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะล่าอาวุธม่วง สามสิบ ก็ต้องฟอนเทล่านะครับนี่มันก็จะมีเจ้าอ่าคล้ายๆเป็นพูลิงใส่หมวกคาร์บอยนะครับ ถ้าฆ่าเสร็จเห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนได้ของก็คืออาวุธ สามสิบ นะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ map หนึ่งมันก็คืออาวุธ ต่อเลเวลหนึ่งครับ อย่างเช่น map ฟอนเทล่าสามสิบ อ่าเดี๋ยวต่อไปเป็นมอลล็อกเห็นไหมมอลล็อกก็เจ้าแมงมุมนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ สี่สิบ แต่แน่นอนว่าเพื่อนๆก็ไล่ไปเลยครับเนี่ยจากมอลล็อกต่อไปก็เป็นอ่าอัมบาร่าไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไปเรื่อยๆ ก็เรียบร้อยครับจบเรียบร้อยแล้ว เอ่อตอน closed beta มันตันอยู่ เจ็ดสิบ แต่ว่าตอน open หมีไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมันมันน่าจะอัปเดตเรื่อยๆ เพราะว่าหมีเห็น map มันตันอยู่ที่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นส่วนคำถามเรดิกควรเปิดไหม อันนี้หมีก็เปิดเอามาใช้เองแล้วเออหมีบอกได้เลยว่าดีมากครับ เจ้าเรดิกดียังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เรดิกคุกนี้ออกอาวุธออกอาวุธไม่ใช่แล้วครับ คือเจ้าเรดิกเนี่ยจะมีท่าโจมตีหมุนรอบตัวเอาไว้เคลียร์มอนที่ลุมค่อนข้างดีมากครับ ต่อไปท่าที่สองก็คือเนี่ยเพื่อนดูอะไรนะ ถ้าเกิดเป็นสมมติ skill สีฟ้าเนี่ย อันนี้คือตัวเราได้ด้วยครับ ตัวตัวเราคือตัวหลักอะ่ะ เห็นปะมันจะบอกว่าขอบเขตบวก defense เก้าเปอร์เซ็นต์บวก M defense เก้าเปอร์เซ็นต์ก็ให้พันธมิตรก็คือตัวเรานะครับ ก็ทำให้ตัวเราเนี่ยตายยากขึ้นเพราะ archer นี่แสนนิ่มมากนะครับ ต่อไปอันนี้ passive ให้ตัวเองคือ Attack แปดเปอร์เซ็นต์ Defense ก็คือทั้งถึกทั้งตีแรง ท่า special ก็คือท่าหมุนนะครับ พร้อมไอ้ Spin Sword นี่ก็ท่าหมุนเหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่เอ่อช่วยเราเก็บเลเวลดีมากครับ เพราะว่ามันปั่นตายหมู่เลยดูดิเห็นไหม แถมมี buff ด้วยนะครับทำให้เราตายยากด้วยนะครับ ค่อนข้างดี ก็ประมาณนี้แหละครับ เอ่อวิธีเปิดเรดิกแบบราคางบประมาณถูกใช่ปะอัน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 นี้อันนี้อันนี้แบบของหมีนะ แต่เพื่อนๆจะเปิดเปิดกาชาก็ได้แต่หมีมองว่าซื้อแบบนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกเรื่องแพ็คไหนคุ้มด้วยนะครับเดี๋ยวทีละเรื่องก่อนเนาะ เนี่ยมีซื้อจากตรงนี้ครับเรดิกอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยมั้ง มีว่าคุ้มกว่าไปเติมเองครับถ้าไปเติมเองนี่โหต้องดวงมากถึงจะได้อ่ะเออ มันไม่ได้แค่ตัวเดียวนะมันมันให้เจ็ดสิบห้าเศษมันอัพได้อีกดาวหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้อย่างของมีอัพนะครับ เนี่ยเรดิกหมีสองดาวแล้วเห็นไหม เก่งโคตรครับลงดันลงอะไรดีกว่าดีมากช่วยดันได้เยอะ พอบอกคาป้าตอนโค้ดอ่ะโอ้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นส่วนแพ็คไหนคุ้มนะครับอันนี้หมีพยายามไปเจรไนดูแล้วมันก็คล้ายๆโค้ดเบต้าอยู่พอสมควรนะครับเอ่อ ถามว่าแพ็คพาร์ทคุ้มไหมก็ถ้าเกิดสมมติอยากได้ diamond ก็คุ้มอยู่นะเออแต่ถ้าเกิดไม่อยากได้ diamond ก็เฉยๆครับต่อไปเป็นส่วน Battle Pass อันนี้ก็ ใช้เขาใช้คำว่าใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะก็มันมันก็ได้ของรางวัลเยอะอะแต่เพื่อนๆต้องปลดเลเวลให้ได้ได้นะครับ นี่ใช้อีเวนต์สามารถปลดเลเวลได้ด้วยนะครับ แพ็คไหนคุ้มอีกใช่ไหมครับอันนี้ตามฉบับที่มีเห็นเลยนะ นี่เลยซื้อครั้งแรกจะได้ของสามวันครับโอ้โหของเยอะมากอันนี้อันนี้หมีว่าคุ้ม ต่อไปเป็นส่วนแพ็คอัปเกรดถ้าเกิดจะได้อยากได้เพชรฟ้าก็สามารถกดซื้อตรง complete ตรงนี้ได้เลยครับ อ่ะสินค้าพิเศษก็อันแรกก็คุ้มเพราะว่าอันแรกมันมีโอกาสสุ่มได้ปีกเทพเลยครับ แต่มันก็จะสุ่มในนี้นะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ปีกเทพกันนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นในส่วนปลาน้องปลาฉลามก็ได้นะครับก็อันนี้จ่ายสองร้อยสิบแปดเองเท่านั้นแต่ว่าในตรงนี้คุ้มสุดมีให้เรดิกนะเรดิกอะเออ เรดิกแล้วก็แพ็คแรกเนี่ยมีว่าคุ้มนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากที่จะเก็บเลเวลไวๆก็แค่ซื้อบิสซิ่งตรงนี้เองครับแล้วก็ใช้แต่ว่าหมีแนะนำว่าเอาไปใช้จริงๆเอาไปใช้เอาเอาไปใช้ด่านเอ่อ map พี เค นะครับมันจะคูณ เอ็กซ์ พี เยอะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตรงเนี้ยไม่คุ้ม เนี่ยหมีก็เก็บไว้ใช้ด่าน พี เค ถ้าไปบางคนเขาซื้อตรงนี้มาสองแพ็คเนี่ยเขากดเร่งเลเวลแป๊บเดียวเขาก็เขาก็ห้าสิบแล้วครับแต่แต่ว่าหมีไม่รีบไม่รู้จะรีบไปทำไมนะ <laughs> เกมนี้มันไม่จำเป็นต้องรีบอะเออแต่แล้วแต่คนไงบางคนก็อยากเป็นกลุ่มนำอะไรเงี้ยนะ เอ่อ map พี เค อยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหมครับโอเค มันจะเริ่มที่มอลล็อกเลยครับ นี่เพื่อนๆเห็นป่ะ Ant Hill พี เค Zone มาตรงนี้เลยครับ คูณ เอ็กซ์ พี เยอะแต่ว่าเอาง่ายๆนะแบบ พี เค ที่ไหนก็ได้ครับ คูณ เอ็กซ์ พี หมด ต่อไปก็จะจะเป็นแบบอัมบาลา คือมันมันมันมีทุก map อยู่แล้วตั้งแต่มอลล็อกไปเพื่อนๆก็หาแบบ พี เค เข้าไปเก็บเวลแล้วค่อยกดสตีน่าครับ อ่า ค่อยกดบีซิ่ง การเก็บเลเวลไวก็มันก็จะมีในส่วนไอ้นี่ครับ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี ให้นะครับแป๊บนึงนะ มันจะมีเป็นนี่ครับ นี่หนังสือ เอ็กซ์ พี ครับ คูณ เอ็กซ์ พี สิบห้า คูณ แล้วก็ base เอ็กซ์ พี สิบห้า job สิบห้า และเพื่อนกดคำสั่งที่สองขวากลางครับ แล้วก็ค้นหาปาร์ตี้ พยายามหาปาร์ตี้ให้เต็มปาร์ตี้ แต่หมีก็ยังหาไม่ได้เลยคืนนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปล่อยคนเดียวก็ได้นะครับ พยายามหาปาร์ตี้ให้ครบครับ แล้วก็แยกกันตี เอ็กซ์ พี จะไวกว่า เท่าที่หมีลองโค้ดนะครับ ประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีในส่วนการ์ด การ์ดที่ใส่แล้วคูณ เอ็กซ์ พี ไอ้พวกนี้ควรใส่นะ เดี๋ยวมีกดให้ดูแล้วกัน นี่กดดูตรงนี้ได้เลยครับ การ์ด อ่ะ มันจะมีบางใบหมีจำได้คูณ เอ็กซ์ พี อยู่ โอ้ใบนี้ดีนะคิดเลทอะ ใบไหนวะคุณคุณ แถวนี้แหละ อ่ะเนี่ยครับเห็นไหม base เอ็กซ์ พี ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Job เอ็กซ์ พี ไอไอพวกนี้ควรซื้อนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเร่งเร่งเวลแต่มีมีไม่เร่งอยู่แล้ว มีปล่อยเรื่อยๆดีกว่าครับ แล้วอีกข้อนึงก็คือทำทุก quest นะครับที่ขึ้นมาทั้งหมดเห็นปะ ทำทุก quest ทั้งหมดเลยกดทุก quest แป๊บเดียวก็อัพแล้วครับ ถ้าขยันนะแต่โอ้โหมีบอกจริงนะ งานตอนนี้งานเกมเยอะมากเล่นไม่ไหวครับ ก็เลยเนี่ยอันอันนี้ปล่อยทิ้งยาวเลยนะไม่แทบไม่ได้เกมไม่แทบไม่ได้กด quest นะครับ ประมาณนี้แค่นี้แหละเพื่อนๆก็ห้าสิบแล้ว หลักๆมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆกดซื้อสตีน่าจากไอ้ตรงนี้หรือเปล่า ถ้ากดซื้อมันก็ไวอยู่แล้วครับ ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยซื้อเนี่ยสตีน่าห้าร้อยกับห้าสิบแต่ว่าแนะนำให้ไปใช้แบบ พี เค นะ อย่าไปใช้ข้างนอก แต่ว่าจะเออจะรีบก็ใช้ไม่ว่ากัน อันนี้จบไปในส่วนแพ็คไหนคุ้มนะครับ ตามประสบการณ์ที่หมีคิดนะครับ แล้วก็เป็นส่วนเลดี้ควรเปิดมาอาวุธม่วง สามสิบถึงหนึ่งร้อย หาจากไหน อ่าต่อไปเป็นส่วนหาขายบาทใช่ไหมเพื่อนๆต้องไปดูราคาตลาดว่าตอนนี้ต้องการอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นหมีหมีบอกได้เลยว่า เออเดี๋ยว กดตรงนี้ดูก็ได้ครับ คือถ้าถามหมีหลักๆอ่ะตอนนี้เขาจะนิยมหาแปลนไปขายมากกว่าครับ เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูนะ พวกแปลน สี่สิบ ห้าสิบ ราคาแพงหมดเลยครับตอนนี้ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย ตอนนี้คือคน สี่สิบ มันเยอะถูกไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วน ห้าสิบ เพราะนั้นคนจะตั้งเป็นเพชรฟ้าขายกันเกลื่อนเลย คือเกมเนี้ยจะขายเงินบาทเนี่ยมันสามารถตั้งเพชรฟ้าหรือว่าจะเป็นในส่วนเซนนี่ได้สองอย่างครับ ก็เราสามารถตั้งตามใจฉัน เพื่อนๆก็แค่กลับเมือง แล้วก็ไปหาลูกค้าครับ ลูกค้าที่เขารับ เอ็ม อ่ะเขาบางคนก็รับเพชรฟ้า บางคนก็รับเซนนี่ ก็กดกลับเมืองครับ แล้วกดคำสั่งสองมาสร้างร้านค้า เพื่อนๆก็ตั้งราคาแล้วก็ ไปเจอกันที่เมือง ไปเมืองไหนก็ได้ ถ้าเอาเมืองคนน้อยก็มอล็อก มอล็อกกิฟเฟนอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่คนจะขายอยู่ที่ฟอนเยอะครับ แค่นั้นเองจบแล้ว ก็ไปตกลงราคากันครับ เท่าไหร่อะไรแล้วก็ตั้งราคาแล้วก็นายก็รีบดึงอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆโยกังอ่ะ เออ ตั้งขายอยู่แบบโยกังงั้นอ่ะ แบบแปลนอ่ะขายแพงครับ แล้วก็เป็นในส่วนอุปกรณ์สร้างไอ้พวกของทำทำของ สี่สิบห้าสิบแบบแพง เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปให้ดูนะครับ นี่หมีก็บอกทุกอย่างที่หมีรู้อะแต่เกมนี้จริงๆบอกเลยนะไม่ต้องรีบเวลเลย ไม่ต้องรีบเร่ง แต่ถ้าอยากจะรีบมันก็กลุ่มนำก็จัดไปครับ แต่หมีไม่ได้ รีบกลุ่มนำนะ เอาแค่แบบทำคอนเทนต์ได้หมีพอแล้ว เหนื่อย ตอนนี้ตอนนี้เล่นตอนนี้สามแรกแล้วนะ แล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดมีแรกแรกหน้าล็อก เอ่อแลนเวิร์สอีกเขาก็จ้างนั่นน่ะ โดนสี่แรกแล้ว แล้วก็หลุดเรียบร้อยแล้วกูไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะอันดับแรกนะครับ ตีบวกให้มาหาคนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆไม่รู้นะครับ นี่กดดูแมปได้เลยเห็นไหมจะอยู่ตรงซ้ายกลางนะครับ ตรงจุดหมีนะครับ เอ่อตีบวกช่วงแรกหมีแนะนำเอาแค่บวกแปดพอเนี่ยมีอาวุธบวกมีอาวุธเอ่อสี่สิบเห็นว่าบวกแปดทำไมเอาบวกแปดเพราะว่าเห็นว่าเราปลดบวกแปดจะบวกแท็กหนึ่งร้อยแค่นี้ยิงแรงโคตรแล้วครับมันต้องไปถึงสิบห้าไม่ต้องไปถึงสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสองก็ได้นะในช่วงแรกนะครับแต่ถ้ามีงบอยากจัดก็ไม่ว่าอะไรมีเคยตีบวกให้ดูแล้วบวกสามสิบสองอ่ะลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการดูอุปกรณ์ของแพงใช่ไหมว่าเออเราไปทำขายมันเยอะแยะ เยอะแยะเพื่อนๆต้องมาดูตรงนี้ครับ นี่ ข้างๆคนตีบวกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่อาชีพของเราก็ได้ เอ่อนี่ครับ อาร์เชอร์ งับเขาให้นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแต่อันที่เราแบบว่ามีแบบแปลนแต่ของหมีรู้สึกว่าหมีจะครบหมดแล้วฮะ รู้สึกของหมีต้องทำเป็นธนูห้าสิบแล้วอะ หมีมีแปลนทำธนูห้าสิบนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมนี่มีแปลนทำหนึ่งอันนะครับ เพราะนั้นวัตถุดิบที่แพงก็คือพวกนี้หมดเลยครับเห็นไหมเนี่ยต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวคนต้องใส่ของห้าสิบเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปหาครับเนี่ยเจ้าหินเห็นหาจากไหนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็ได้จากการย่อยอ่ะส่วนใหญ่มันก็ได้จากการย่อยนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูแต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้คนจะใส่ของสี่สิบเยอะเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปล่าเอาครับว่าหาที่ไหนบ้าง อ่าก้อนเจโรปี้ นี่ก้อนเจโรปี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆกดตรงขวาได้เลยไหมดูของที่ได้รับเห็นไหมครับตีตัวไหนมันก็จะบอกอยู่แล้ว แค่นั้นเองครับนี่ อันนี้ต้อง Alchemist Combine ต้องไปย่อยนะ หรือว่าไปขุดก็ได้ครับ เหมืองอะไรว่าสองก็ได้ครับ แค่นั้นเองเพื่อนๆต้องมาดูของตรงนี้ครับ คือเพื่อนๆต้องจับจับตลาดให้ได้ อย่างเช่นตอนนี้ของที่ควรจะขายได้ก็เป็นของอุปกรณ์ทำสี่สิบห้าสิบใช่ไหม ต่อไปก็เป็นหกสิบแล้วก็พวกของตีบวกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหามาขายนะครับ อันนี้ต้องอันอันนี้อันนี้มีแนะนำนะให้ไปดูตลาดในเอ่อพิมพ์ Ragnarok V Return อะใน Facebook เข้าไปดูเลยครับ มันจะต้องมีคนรับถูกปะเขาอาจจะรับ M รับอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ลองไปคุยกับเขาขายดูอะไรอย่างเงี้ยแต่มีแนะนำว่าขาย M น่าจะง่ายกว่าปะ ผมว่าเกมนี้บอกเลยนะ เงินเซนนี่ไม่พอหรอกใช้เยอะ แล้วก็ diamond ก็ไม่พอครับ อาจจะประมาณแบบหนึ่งเซนนี่หนึ่งร้อยบาทไม่ใช่ เออ ห้าหมื่นเซนนี่ร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยอันอันนี้หมีพูดยกตัวอย่างเฉยๆอันนี้ไม่รู้นะ ต้องไปดูราคาตลาดเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็ตั้งของแบบง่อยๆเลย แล้วก็อันอันนี้อันนี้หมายถึงว่าคนจะซื้อนะ นี่กดราคาส่วนตัวตั้งเลยครับ ตั้งอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ความสมัครใจเลย เนี่ยจะตั้งเป็นเงินทองเป็นอะไรก็ได้เนี่ยอ่าสมมติหมีตั้งหมวกกะปิเลยห้าแสนเลยอะ เนี่ยสมมุตินะหมีตั้งเห็นไหมหมวกกะปิห้าแสนใช่ป่ะ ก็หมายความว่าหมีจะซื้อ M ไงถูกป่ะหมีจะซื้อเซนนี่ก็ให้คนที่เขามาขายหมีเขาดึงหมี เพราะว่าหมวกกากๆอย่างเงี้ยมันไม่มีใครดึงอยู่แล้วหมีพูดถูกป่ะแค่นี้เองจบแล้วจะจะจะลงขายเป็นเซนนี่หรือว่าเป็นเพชรฟ้าก็ได้ครับแค่นั้นเองจบเรียบร้อย แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปหาลูกค้าในบอร์ดเองนะแต่ว่าหมีบอกได้เลยว่าเกมนี้มาใช้เซนนี่กับเพชรฟ้าเยอะ ของดีๆส่วนใหญ่มันจะขายเป็นเพชรฟ้าซะมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มีสรุปทุกอย่างเรียบร้อยฟังแล้วเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ